เอาละครับท่านผู้ชม ก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
ฮุนเซนเดือดจัด สั่งเคลื่อนพลประชิดหนองจานเตรียมรบ กดดันไทยเปิดด่าน 20 ตุลาคมนี้ ลั่นวาจาจะไม่มีการให้อภัยไทยอีกต่อไป นี่ไม่ใช่แค่คำขู่ แต่มันคือสัญญาณประกาศสงครามที่ดังที่สุดในรอบหลายปี ไทยจะทำอย่างไร จะยอมถอยหรือพร้อมชน บอกเลยว่างานนี้มีเดือด เอาละครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปว่ากันยาวๆ ผมมีข่าวด่วนล่าสุด สดๆ ร้อนๆ วันที่ 16 ตุลาคมนี้เลย ฮุนเซนประกาศกร้าวแบบไม่ไว้หน้าใครแล้วครับว่า จะไม่มีการให้อภัยไทยอีกต่อไป หากใครละเมิดอธิปไตยเราอีกครั้ง พวกคุณจะได้เห็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด โอ้โห ฟังแล้วหัวใจเต้นตึกตักเลยใช่ไหมล่ะครับ ประโยคนี้มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ ของนักการเมือง แต่มันคือสัญญาณขั้นสูงสุด แสดงว่ากองทัพทุกหน่วยของกัมพูชาเตรียมพร้อมรบเต็มอัตราศึกแล้ว ยุทโธปกรณ์ถูกลำเลียงขึ้นรถหุ้มเกราะ เคลื่อนพลเข้าประจำตำแหน่งเรียบร้อย เสาสัญญาณสื่อสารถูกตั้งขึ้น กองกำลังทุกหน่วยพร้อมเปลี่ยนสถานะเป็นหน่วยรบได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ใครที่คิดว่านี่เป็นแค่สงครามน้ำลาย หรือคำพูดเชิงสัญลักษณ์ ผมบอกตรงนี้เลยว่าอย่าชะล่าใจ เพราะนี่คือการแสดงพลังเพื่อสองเป้าหมายหลัก หนึ่งคือ เอาหน้ากับคนในชาติ สร้างภาพผู้นำสุดแกร่งที่พร้อมปกป้องแผ่นดินเกิด และสองคือ กดดันให้ไทยถอย บีบให้เรายอมรับข้อเสนอ เพราะในเกมวัดใจแบบนี้ ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายลั่นไกก่อน ประกาศสิทธิ์ของฮุนเซนครั้งนี้ มันแปลเป็นภาษาชาวบ้านได้ว่า กูพร้อมรบแล้วนะเว้ย และถ้ามีเงื่อนไขหรือชนวนเล็กๆ เกิดขึ้น เช่น การกระทบกระทั่งกันของทหารตามแนวชายแดน สถานการณ์มันจะบานปลายกลายเป็นการปะทะทันที ไม่ใช่แค่คำขู่ในกระดาษอีกต่อไป แน่นอนครับ การเปิดศึกเต็มรูปแบบมันมีต้นทุนที่ต้องจ่าย ทั้งเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ดังนั้นสิ่งที่เราน่าจะได้เห็น คือการยกระดับความตึงเครียดไปเรื่อยๆ ทั้งการใช้คำพูดที่แข็งกร้าว การเตรียมกำลังพล และอาจมีการปะทะกันแบบจำกัดเขต เพื่อหยั่งเชิงและวัดใจฝ่ายไทยไปในตัว สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ บอกได้คำเดียวว่าเปราะบางยิ่งกว่าแก้วเสียอีกครับ มันพร้อมจะแตกและระเบิดได้ทุกเมื่อ เพราะล่าสุด ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย โอ้ ชื่อแม่งอ่านยากชิบหาย ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กกล่าวหาว่าทหารไทยรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านจกเจย และบ้านเปรยจันทร์ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วของเรานี่เอง มันอ้างว่าทหารไทยเคลื่อนไหวตั้งแต่เช้ายันเย็น แถมยังใส่สีตีไข่หาว่าเราละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ทั้งๆ ที่ตัวเองนั่นแหละที่มาตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่ของคนอื่น ตอนนี้กองบัญชาการภาค 4 ของกัมพูชาก็เรียกประชุมด่วน สั่งเตรียมกำลังพร้อมรบเต็มที่ ขู่ฟ่อๆ ว่าถ้าไทยยังกล้าขับไล่คนของมันออกจากแนวชายแดนแล้วก็ พวกมันจะตอบโต้ด้วยอาวุธทันที โอ้โห ฟังแล้วของขึ้นเลยว่ะ ฝั่งนู้นแม่งได้มาเล่นๆ แล้วครับ ตอนแรกยังทำเป็นนิ่งๆ แต่พอเราไม่ยอมเปิดด่านให้ก่อนวันที่ 20 ตุลาเท่านั้นแหละ มันเริ่มออกลายขู่ทันทีว่าจะแฉนักการเมืองไทยที่รับส่วยจากมัน อ้าว แล้วเราผิดตรงไหนวะ ที่เราไม่อยากให้ของเถื่อนทะลักเข้ามาในประเทศ คนไทยฝั่งนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกันเพราะค้าขายไม่ได้ แต่เราอดทนเพราะเรารักษาแผ่นดินเกิด ศักดิ์ศรีมันต่างกันเยอะเว้ย ไม่ใช่ไปง้อให้คนข้ามแดนมาทำเรื่องชั่วๆ
ดูฮุนเซนสิครับ พูดจาเหมือนนักบุญ แต่ในหัวมีแต่เรื่องการเมืองล้วนๆ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มมาจากที่สหรัฐกับอังกฤษไปอายัดบิตคอยน์ของเครือข่ายพ่อค้าสีเทาในกัมพูชา ทำให้เงินในประเทศมันหมุนไม่ทัน พอประชาชนเริ่มเดือดร้อน ไม่มีเงินใช้จ่าย ฮุนเซนก็เลยต้องรีบหาศัตรูร่วม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และเป้าที่ง่ายที่สุดก็คือประเทศไทยนี่แหละครับ แค่ตะโกนคำเดียวว่าไทยรุกราน ควายทั้งประเทศเขมรก็พร้อมจะเชื่อทันที ผมพูดตรงๆ เลยนะ ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่การขู่เปิดศึก เพื่อแลกกับการเปิดด่าน ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว ฮุนเซนมันรู้ดีว่า ถ้าคนในประเทศอดอยากเมื่อไหร่ มันต้องหาคนให้เกลียด และเป้าหมายนั้นก็คือชายแดนไทยนี่เอง คิดดูสิครับ ประเทศที่กำลังจะอดตาย แต่กลับมีเงินซื้อรถหุ้มเกราะ ปืนกล และหน่วยรบพิเศษมาตั้งแนวพร้อมยิง มันอดอยากภาษาอะไรวะ อดข้าวแต่ไม่อดงบ ไม่อดอาวุธ นี่มันคือการเล่นเกมสองหน้าชัดๆ เกมนี้มันไม่ใช่เกมของทหารอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือเกมที่เดิมพันด้วยชีวิตของคนทั้งสองประเทศ เพราะตอนนี้กัมพูชากำลังหิวเงิน ส่วนไทยกำลังหิวศักดิ์ศรี ใครพลาดก่อน คนนั้นแพ้ทั้งกระดาน แต่ถ้าไทยยอมถอยล่ะ แน่นอนว่าเราจะเสียมากกว่าที่คิด เพราะอย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราอ่อนข้อให้ มันไม่เคยลืม มันจะจดจำ และอีก 10 ปีข้างหน้า มันก็จะกลับมาพร้อมข้ออ้างใหม่ๆ ธงผืนใหม่ แต่ด้วยน้ำเสียงเดิมๆ ว่าไทยรุกราน ทั้งๆ ที่ตัวมันเองนั่นแหละ คือตัวต้นเรื่อง และวันนี้ประวัติศาสตร์มันกำลังจะซ้ำรอยอีกครั้ง อย่าให้ศักดิ์ศรีของคนไทยต้องถูกเหยียบย่ำซ้ำสองอีกเลย ฮุนเซนมันกำลังเล่นการเมืองแบบคนจนตรอก ถ้าเศรษฐกิจมึงดีจริง มึงไม่ต้องมานั่งขู่เปิดด่านหรอก ถ้าประชาชนมึงอิ่มท้อง มึงไม่ต้องมาขู่ว่าจะแฉนักการเมืองประเทศอื่นหรอก แต่ตอนนี้กัมพูชากำลังจนทั้งเงิน จนทั้งศักดิ์ศรี จนต้องหันมาใช้ข่าวลือกับข้อมูลสกปรกสกปรกมาเป็นอาวุธทางการเมือง คุณผู้ชมครับ เกมนี้มันไม่ใช่เรื่องการค้าแล้ว แต่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสาร ฮุนเซนมันรู้ว่าคนไทยกลัวเรื่องแฉ มันก็เลยปั่นข่าวปลอม โยนไฟเข้าบ้านเรา เพื่อให้เราทะเลาะกันเอง แล้วมันก็ยืนหัวเราะอยู่ข้างนอกนั่นแหละครับ เมื่อกี่สัปดาห์ก่อน สื่อจากอังกฤษและสหรัฐรายงานตรงกันว่าหน่วยงานปราบปรามการลอกฟอกเงินของทั้งสองประเทศ ได้ยึดบิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีมูลค่ามหาศาลกว่า 4,000 ล้านบาท จากเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับกลุ่มธุรกิจมืดในกัมพูชา โดยเฉพาะกลุ่มของเฉินจื้อ หรือที่รู้จักกันในนามเจ้าพ่อคริปโตแห่งกัมพูชา ซึ่งสหรัฐระบุว่าเงินก้อนนี้ถูกใช้หมุนเวียนในธุรกิจผิดกฎหมาย ทั้งเว็บพนัน ค้ามนุษย์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ นี่แหละครับคือจุดที่ทำให้ฮุนเซนคลั่งที่สุดในรอบหลายปี เพราะเงินก้อนนี้มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอำนาจของมันโดยตรง มันไม่ใช่เงินภาษีของประชาชน แต่มันคือเงินใต้โต๊ะที่หล่อเลี้ยงอาณาจักรของฮุนเซนทั้งระบบ
คุณผู้ชมลองคิดตามนะครับ ประเทศที่ทั้งโลกกำลังจับตาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และค่ายทาสไซเบอร์ แล้วจู่ๆเงินในระบบมืดกลับหายไปกว่า 4,000 ล้านบาท มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะครับ ทหารเริ่มไม่พอใจ นักการเมืองเริ่มงอแง นักลงทุนเริ่มหนี คนที่เคยได้รับส่วนแบ่งก็เริ่มเก็บตัว เพราะไม่มีเงินไปแจกจ่ายแล้ว นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้ฮุนเซนต้องรีบสร้างเรื่องนอกบ้าน เพื่อกลบเรื่องเน่าๆ ในบ้านตัวเอง ฮุนเซนตอนนี้มันไม่ได้รบเพื่อแผ่นดิน แต่มันรบเพราะบัญชีเงินฝากของมันหาย และที่มันโคตรย้อนแย้งก็คือ แทนที่ผู้นำประเทศจะออกมาแสดงความรับผิดชอบ หรือกวาดล้างคนโกงในบ้านตัวเอง มันกลับสวมบทนักชาติจำเป็น ออกมาโวยวายใส่ไทย ทั้งๆ ที่ตัวมันเองนั่นแหละ ที่กำลังรุกรานประชาชนของตัวเองอยู่ทุกวัน คุณผู้ชมจำไว้เลยครับ ทุกครั้งที่กัมพูชามีปัญหาเศรษฐกิจภายใน จะต้องมีข่าวความตึงเครียดตามแนวชายแดนโผล่ขึ้นมาทันที ไม่ว่าจะเป็นปี 2011 หรือ 2019 พอเงินในกระเป๋าน้อยลงเมื่อไหร่ เสียงปืนที่ชายแดนก็จะดังขึ้นเสมอ เพราะมันคือสูตรสำเร็จคลาสสิกของผู้นำเผด็จการที่ใช้สงครามเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชน การที่บิตคอยน์ถูกยึด มันไม่ได้แค่ตัดงบประมาณของฮุนเซน แต่มันกำลังทำลายเครือข่ายธุรกิจสีเทาในกัมพูชาให้พังทั้งระบบ แก๊งพนันออนไลน์ สแกมเมอร์ และค่ายทาสไซเบอร์ พังพินาศ ประชาชนตกงาน คนในเมืองขาดรายได้ ความไม่พอใจในประเทศเริ่มคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นสงครามชายแดนจึงไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรี แต่มันคือวาล์วระบายแรงกดดันชั้นดี ผมถามจริงๆ เถอะครับ ผู้นำแบบนี้จะเรียกว่ากล้าหาญได้ยังไง ปล่อยให้คนในชาติถูกหลอกไปทำงานในค่ายสแกมเมอร์ แล้วพอเงินสกปรกโดนยึด ก็รีบหันปากกระบอกปืนใส่เพื่อนบ้านอย่างไทยทันที แต่กับลาวและเวียดนาม มันไม่กล้าหรอก มึงจะมาพูดเรื่องศักดิ์ศรีให้ใครฟังวะ ฮุนเซนมันไม่ได้คลั่งเพราะชาติถูกดูหมิ่น แต่มันคลั่งเพราะกระเป๋าเงินมันแห้ง คนพวกนี้ไม่ได้กลัวสงคราม แต่พวกมันกลัวไม่มีเงินจ่ายลูกน้อง ตอนนี้สถานการณ์มันได้กลายเป็นเกมการเมืองระดับผู้นำไปแล้ว ในขณะที่ฮุนเซนกำลังใช้ประเด็นชายแดนหาเสียง สร้างคะแนนนิยมในประเทศ ฝั่งไทยเองก็โดนกดดันอย่างหนัก โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล ที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาว่าจะยืนหยัดเพื่ออธิปไตยของชาติ หรือจะยอมถอยเพื่อรักษาหน้า นี่มันไม่ใช่แค่เกมหมากรุกธรรมดา แต่มันคือเกมชิงบัลลังก์ของจริง ฝั่งนู้นฮุนเซนเล่นบทจอมทัพผู้ปกป้องชาติ ส่วนฝั่งเราอนุทินก็โดนบีบให้ต้องสวมบทผู้นำที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่คำถามคือ ทั้งสองฝั่งจะมีใครพูดความจริงกับประชาชนบ้างไหม ฮุนเซนใช้ชายแดนหาเสียง อนุทินใช้ชายแดนพิสูจน์ความเป็นนายกคนหนึ่ง คนหนึ่งขู่จะยิง อีกคนขู่จะจับ แต่สุดท้ายแล้วคนที่อยู่กลางสนามรบ ก็คือประชาชนตาดำๆทั้งสองฝั่ง ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วยเลย
ณ พื้นที่เล็กๆ ในจังหวัดสระแก้วที่ชื่อว่าบ้านหนองจาน ตอนนี้ได้กลายเป็นจุดเดือดของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาไปแล้วครับ ที่นี่คือรอยต่อระหว่างตำบลหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงของฝั่งไทย กับบ้านจกเจย และบ้านเปรยจันทร์ของฝั่งกัมพูชา ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทที่ยืดเยื้อมานานกว่า 46 ปี ตั้งแต่หลังยุคสงครามเขมรแดง ที่ชาวกัมพูชาหลายร้อยครอบครัวหนีตายเข้ามาอาศัยอยู่ในเขตป่าสงวนของไทย และเมื่อเวลาผ่านไปจากที่พักพิงชั่วคราว กลับกลายเป็นหมู่บ้านถาวรที่ฝั่งไทยไม่เคยยอมรับ ตลอด 46 ปีที่ไทยอดทน 46 ปีที่เราเจรจาด้วยดี ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาคือการถูกบุกรุกซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือการที่คนแปลกหน้ามาสร้างบ้านบนแผ่นดินไทยแล้วบอกว่านี่คือที่ของเขา และที่มันน่าเจ็บใจที่สุดคือ พอเราจะทำอะไรบ้าง กลับถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน ลองคิดดูสิครับ คนไทยเข้าไปเก็บเห็ดในป่ายังติดคุก แต่คนพวกนี้มาสร้างบ้านบนแผ่นดินไทยมา 46 ปี ยังไม่มีใครกล้าไปจับ นี่มันประเทศอะไรกันวะครับ หรือกฎหมายมีไว้ใช้กับคนไทยด้วยกันเท่านั้น บ้านหนองจานมันไม่ใช่แค่พื้นที่พิพาท แต่มันคือหลักฐานของความใจดีที่ถูกเหยียบย่ำ เพราะทุกครั้งที่เราใจอ่อน มันก็จะใจแข็ง ทุกครั้งที่เราเงียบ มันก็จะส่งคนเข้ามาเพิ่ม และทุกครั้งที่เราไม่ตอบโต้ มันก็จะอ้างว่า กูอยู่มานานแล้ว แล้วไอ้ MOU ปี 2543 ที่บอกว่าจะร่วมมือกัน สุดท้ายก็กลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามขาคนไทยมาโดยตลอด พอเราจะขยับ มันก็เอาข้อตกลงมาอ้าง พอประชุมเสร็จ มันก็กลับไปบุกรุกเหมือนเดิม ฝั่งโน้นเอาคนมาซ้อมรบ ฝั่งเราส่งเจ้าหน้าที่ไปพูดจาดีๆ ฝั่งโน้นสร้างบ้าน ฝั่งเราสร้างโต๊ะประชุม นี่มันสงครามหรือซ้อมละครกันแน่วะ ผมพูดตรงๆเลยนะ หนองจานไม่ใช่แค่ที่ดินพิพาท แต่มันคือสมรภูมิศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งชาติ 46 ปีที่เราถูกหลอก ถูกกดขี่ แต่เราจะไม่ยอมเป็นตัวตลกในเวทีโลกอีกต่อไป พอแล้วกับคำว่าใจเย็นๆ เพราะมันใช้ไม่ผล วันนี้ถึงเวลาที่เราต้องลุกขึ้นสู้ ไม่ใช่เพราะเราเกลียดใคร แต่เพราะเรารักแผ่นดินนี้มากพอ ที่จะไม่ยอมให้ใครมานั่งทับหัวเราอีกต่อไป กองทัพไทยยืนยันชัดเจนแล้วว่า ทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทยทั้งหมด การเข้าไปในพื้นที่ไม่ใช่การรุกราน แต่คือการบังคับใช้กฎหมายกับผู้บุกรุก และแหล่งข่าวจากกองทัพภาคที่ 1 ก็ประกาศชัดเจนว่าหากมีการปะทะ ไทยจะไม่ใช่ฝ่ายเริ่มยิงก่อน แต่ถ้าอีกฝ่ายเปิดฉาก ไทยก็พร้อมตอบโต้เต็มรูปแบบทันที นี่แหละครับคือสิ่งที่คนไทยอยากได้ยินมานาน สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่สงคราม แต่คือผู้นำที่เด็ดขาด พอทีกับภาพลักษณ์ประเทศที่ยิ้ม ทั้งที่โดนเหยียบย่ำ กฎหมายคือกฎหมาย อธิปไตยคือของจริง ใครก็ตามที่บุกรุกเข้ามาในเขตแดนไทย ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ทหารหรือใครหน้าไหนก็ตาม เรามีสิทธิ์จับได้ทั้งนั้น ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปกป้องพื้นที่ แต่มันคือการปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศ และใครก็ตามที่คิดจะล้ำเส้นเข้ามา ก็เตรียมตัวรับคำตอบจากประเทศไทยให้ดีก็แล้วกัน เพราะถ้ามันเริ่มก่อน เราจะเป็นคนจบเอง หนองจาน
อาจจะแค่หมู่บ้านเล็กๆ ในแผนที่ แต่มันคือหัวใจของคนไทยทั้งชาติ และถ้าเราไม่ยืนหยัดในวันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจไม่มีที่ไหนให้เรายืนอีกต่อไป
ประกาศกร้าวให้โลกรู้ กองทัพภาคที่ 2 ของไทยเรา สั่งเลิกคุยกับเขมรแบบไม่มีกำหนด ไม่ต้องมานั่งจิบน้ำชากันอีกต่อไป พร้อมกับการจับมือกับเกาหลีใต้ ลากไส้ฮุนเซนให้จนมุมกลางเวทีโลก และที่มันสะใจคนไทยทั้งประเทศ คือภาพทหารไทย 20 นาย เดินเรียงหน้ากระดานเหยียบแผ่นดินบ้านหนองหญ้าแก้ว ตอกย้ำว่าที่นี่ของกู งานนี้บอกเลยว่าฮุนเซนนั่งไม่ติดเก้าอี้ โดนไปหลายเด้งจนจุก เอาละครับพี่น้อง มาเริ่มกันที่ด่านแรก ความเดือดจากกองทัพภาคที่ 2 ที่ล่าสุดออกมาประกาศชัดๆ เลยว่า พับโต๊ะเจรจา RBC เลื่อนแบบไม่มีกำหนด สาเหตุนั่นเลยครับ ก็เพราะฝ่ายกัมพูชาเล่นลิ้น ตีมึน ทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน ไม่ยอมร่วมมือตามที่ตกลงกันไว้ ไอ้ action plan ที่คุยกันดิบดีว่าจะทำ ทั้งแผนปรับกำลัง แผนเก็บกู้ทุ่นระเบิด สุดท้ายก็กลายเป็นแค่ลมปาก กองทัพภาคที่ 2 ของเราก็เลยจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ซัดกลับไปตรงๆ ว่า ถ้ายังทำตัวแบบนี้ก็ไม่ต้องมาคุยกัน จะกลับมาเจรจาได้ก็ต่อเมื่อมึงต้องมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม ไม่ใช่มาพูดพล่อยๆ แล้วก็หายเข้ากลีบเมฆ เอกสารที่ส่งโต้กันไปมา 4-5 รอบในอาทิตย์เดียว มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในเมื่อเนื้อหามันกลวงโบ๋ ไม่มีแผนปฏิบัติที่ชัดเจน ไทยเราก็เลยตอกหน้ากลับไปเน้นๆ ว่า เลื่อนไปก่อน จนกว่าจะคิดได้ นี่แหละครับ คือท่าทีที่ชัดเจนและแข็งกร้าว เราไม่จำเป็นต้องไปง้อ ในเมื่อหลักฐานมันคาตา ทั้งขโมยลวดหนามเราไปดื้อๆ เมื่อไม่กี่วันก่อนแถวปราสาทตาควาย ทั้งภาพ ทั้งคลิปชัดแจ๋ว ทำตัวเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้ แล้วจะให้เราไปนั่งเจรจาด้วยเนี่ยนะ ฝันไปเถอะ ระหว่างที่เราเฉิดใส่แบบนี้ ฝั่งเขมรก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์นะครับ ยังมีหน้ามาโพสต์คลิปขุดคูเสริมบังเกอร์ ทำเหมือนจะรบกันวันพรุ่งนี้ คือไม่สำนึกเลยแม้แต่น้อย นี่คือการตบหน้าเราฉาดใหญ่ และเป็นเหตุผลที่สมควรที่สุดแล้ว ที่เราจะเลิกคุยกับคนประเภทนี้ ตอนนี้เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ว่าพอเราไม่เล่นด้วยแบบนี้ เขมรจะหยุดดื้อ หรือจะยิ่งบ้าคลั่งกว่าเดิม แต่ที่แน่ๆ เกมนี้ไทยเราเป็นฝ่ายคุมเกมแล้วยังไม่จบแค่นั้นครับ เรื่องราวมันเดือดขึ้นไปอีกระดับ เมื่อทหารกัมพูชาโพสต์อวดอ้างสรรพคุณว่า ยิงโดรนสอดแนมของไทยตก ในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัย พร้อมโชว์ซากโดรนที่มีตัวอักษรไทย ยามเฝ้าแผ่นดิน หราอยู่บนเครื่อง แถมยังถ่ายรูปกับปืนยิงโดรนจากจีน อย่างกับเป็นวีรบุรุษสงคราม โอ้โห เห็นแล้วมันน่าขำ ดีใจกันตัวสั่น เหมือนไม่เคยเห็นอะไรมาก่อน การกระทำแบบนี้มันคือการเย้ยหยันกันชัด คือยิงของเราตกแล้วยังมาถ่ายรูปโพสต์ประจาน กะจะให้เราอายว่างั้นเถอะ
แต่พี่น้องชาวไทยครับ ผมเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ว่าของแบบนี้ทัพไทยเราก็มี เผลอๆ จะเจ๋งกว่าด้วยซ้ำ แต่เราเป็นผู้ใหญ่ไง เราไม่มานั่งอวดของเล่นเหมือนเด็กๆ ให้ชาวบ้านเขารู้ไส้รู้พุงหรอกว่าเรามีอะไรบ้าง ปล่อยให้เขาดีใจไปก่อน เดี๋ยวถึงเวลาของเราบ้างจะหนาว แต่ในขณะที่เขมรกำลังหลงระเริงกับซากโดรน มาดูสิ่งที่กองทัพภาคที่ 1 ของเราทำกันดีกว่า นี่แหละครับคือการตอบโต้ที่โคตรคูลและสะใจที่สุด ล่าสุดมีคลิปที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศใจฟู ทหารไทยราว 20 นาย จัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ เดินเรียงหน้ากระดาน บุกเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านเปยจันทร์หรือบ้านหนองจาน ที่เคยเป็นพื้นที่ปัญหา พร้อมกับร้องเพลง สยามมานุสติ ดังกึกก้อง แคปชั่นที่ออกมาก็สุดจะบาดใจ ทหารไทยเหยียบตรงไหน นั่นคือแผ่นดินไทย นี่ไม่ใช่แค่การเดินสวนสนามสวยๆนะครับ แต่มันคือการประกาศอธิปไตย หลังจากที่กองกำลังบูรพาของเราได้เข้าเคลียร์พื้นที่ เก็บกู้ทุ่นระเบิดจนเกลี้ยง 100% ภาพทหารไทยเดินฝ่าดงระเบิดที่เคยเป็นแดนอันตราย มันคือการตอกย้ำว่าพื้นที่ตรงนี้เราได้คืนมาแล้ว วินาทีนั้นผมจินตนาการหน้าฮุนเซนออกเลย คงจะเขียวคล้ำยิ่งกว่าเดิม ในขณะที่ลูกน้องตัวเองกำลังดี๊ด๊ากับซากโดรน ทหารไทยกลับเดินเหยียบแผ่นดิน ที่เคยเป็นพื้นที่พิพาทได้อย่างสง่างาม นี่แหละคือการเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุด ไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว แต่ใช้ความกล้าหาญและความรักชาติเข้าสู้ เป็นการส่งสารไปที่เขมรว่า อย่ามาลองดี นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น
ความมันยังไม่จบครับ เพราะศึกครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของไทยกับเขมรอีกต่อไป แต่มันกำลังจะกลายเป็นเกมระดับนานาชาติ เมื่อมหาอำนาจเริ่มขยับ หลังจากที่เราเดินเกมรุก บุกยึดพื้นที่คืนเชิงสัญลักษณ์ไปแล้ว ฝ่ายเขมรก็เริ่มทำตัวเป็นนางเอกเจ้าน้ำตา วิ่งโรคไปฟ้องชาวโลกว่าโดนไทยรังแก ล่าสุดส่งทั้งคณะทูตทั้งผู้ว่าลงพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้วกันให้วุ่น เดินกันจนพรุนไปหมดทั้งกลางวันกลางคืน ทำทีเป็นสำรวจความเสียหาย กะจะสร้างภาพว่าเป็นผู้ถูกกระทำเต็มที่ แต่แผนตื้นๆ แบบนี้มันใช้กับเราไม่ได้หรอกครับ ล่าสุดมีรายงานว่าสถานการณ์ชายแดนตอนนี้เงียบผิดปกติ ไม่มีการรวมตัวของมวลชนฝั่งกัมพูชาเหมือนเคย ทำไมล่ะ ก็เพราะกำลังแอ๊บใสเล่นละครตบตานานาชาติอยู่น่ะสิ แต่เกมนี้เขมรคิดผิด เพราะคู่กรณีของคุณไม่ได้มีแค่ไทยแลนด์แดนสมายอีกต่อไป ล่าสุดมีข่าวใหญ่สะเทือนไปทั้งบาง เมื่อนายกอนุทินของไทยเราได้ต่อสายตรงถึงประธานาธิบดีเกาหลีใต้ คุยกันเรื่องอะไรน่ะเหรอครับ หารือเรื่องการช่วยเหลือคนเกาหลีในกัมพูชา โอ้โห ได้ยินแค่นี้ก็รู้เลยว่างานเข้าเขมรชุดใหญ่ นี่คือการจับมือกันอย่างเป็นทางการ เกาหลีใต้ก็มีปัญหากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเขมรที่หลอกคนของเขาจนเดือดร้อนไปทั่วเหมือนกัน การที่ผู้นำสองประเทศคุยกันเรื่องนี้ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าเราจะจัดการเรื่องนี้ร่วมกัน เขมรที่เคยคิดว่าตัวเองแน่ ตอนนี้โดนบีบจากสองทาง ทั้งไทย ทั้งเกาหลี ยังไม่นับสหรัฐกับอังกฤษที่ก็แบนเขมรอยู่เงียบๆ อีก สถานการณ์ตอนนี้เหมือนเขมรโดนรุมกระทืบกลางสี่แยก จะหันไปทางไหนก็เจอแต่ตอ คิดจะเล่นเกมการเมืองระหว่างประเทศ แต่ลืมไปว่าเพื่อนบ้านอย่างไทยเราก็มีพันธมิตรระดับโลกเหมือนกัน งานนี้บอกเลยว่าฮุนเซนมีหนาว เกมที่เคยคิดว่าตัวเองคุมได้ ตอนนี้กำลังจะพังไม่เป็นท่า การจับมือกันของไทยกับเกาหลีครั้งนี้ คือการลากเขมรออกมาตบกลางแดดให้ชาวโลกได้เห็น สะใจจริง ๆ ครับ
คิดว่าจบเหรอ หวานเจี๊ยบ คิดว่าได้คืนมา 160 ไร่แล้วเรื่องจะ happy ending เหมือนในละครเหรอครับ ฝันไปเถอะ เบื้องหลัง 90 ไร่ที่ยังคาอยู่ในมือนักฉวยโอกาส มันคือมหากาพย์แห่งความเจ้าเล่ห์ คือเกมสกปรกที่เราต้องรู้ให้ทัน ถ้าไม่รู้ทัน เราก็จะโดนมันตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย วันนี้เราจะมาฉีกหน้ากากเปิดแฟ้มดำว่าไอ้พวกนี้มันใช้วิธีไหนกันบ้าง ในการฮุบแผ่นดินของเรา มันไม่ใช่แค่การเดินดุ่มๆ เข้ามาแล้วปักเสาบ้านนะคุณผู้ชม มันมีสเต็ป มันมีแผน มันมีเล่ห์เหลี่ยมที่คนดีๆ เดินดินกินข้าวแกงอย่างเราๆ ท่านๆ อาจจะตามไม่ทัน ย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ความวุ่นวายที่ชายแดนสระแก้วสิครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดเมื่อวานซืน ปัญหานี้มันเรื้อรังมานาน เหมือนแผลเน่าๆ ที่ไม่เคยถูกรักษาให้หายขาดสักที มันเริ่มจากอะไร เริ่มจากการทำตัวเป็นมด ค่อยๆ ขนดิน ขนทรายเข้ามาทีละนิด ตอนแรกก็มาแค่กระต๊อบเล็กๆ พอเราใจดีไม่ว่าอะไร แม่งเริ่มงอกเป็นบ้าน จากบ้านหลังเดียวขยายเป็นชุมชน อ้างนู่นอ้างนี่สารพัดจะอ้าง บางทีก็อ้างความน่าสงสาร ทำตาละห้อย ขอที่ทำกินหน่อย แต่พอลับหลัง
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากๆ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆ ท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ